เป็นเรื่องที่หลายคนกำลังให้ความสนใจ หลังจากที่กานต์ วิภากรภรรยาของเสกโลโซได้ออกมาชี้แจงหลังจากที่บิ๊กทองภูมินักแสดงรุ่นน้องที่ได้เข้าไปทำงานด้วยกัน แต่ล่าสุดทางด้านบิ๊กได้แจ้งว่าขอยุติบทบาทการทำงานร่วมกับ Luster Entertainment ซึ่งมีกานต์ภรรยาของเสกเป็นผู้บริหารค่าย โดยกานต์ได้โพสต์ร่ายยาวซึ่งเราสรุปสั้นๆมาให้ได้อ่านดังต่อไปนี้ จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมจนถึงปัจจุบันในสิ่งที่อีกฝ่ายเคยบอกว่าหวังดีจะดูแลกานต์และครอบครัวด้วยความจริงใจ อีกฝ่ายบอกว่าครอบครัวกานต์ไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคนเห็นในโซเชียล เป็นเพียงแค่การปกป้องตัวเองและครอบครัวเท่านั้น ตามที่อีกฝ่ายเคยได้แถลงข่าวบอกว่าจริงๆกานต์เป็นแค่เด็กน้อยไม่มีอะไรเลยควรหยุดทำงานเพราะมันน่ากลัวมีความ toxic รู้สึกเป็นห่วงและกานต์ยังร้องไห้กับอีกฝ่ายบ่อยๆ การโพสต์ข้อความเหล่านี้อยากให้คนแชร์ไปเยอะๆเพื่อขอความยุติธรรมคืนให้ตนบ้าง ในประเด็นที่อีกฝ่ายเทงานกองถ่าย ไม่ได้มีแค่กองเดียวยังมีอีก สามถึงสี่ กองแต่ไม่แน่ใจเพราะมันไม่เป็นข่าว กานต์ไม่เคยสืบค้นประวัติของอีกฝ่ายจึงไม่รู้จักนิสัยใจคอที่แท้จริง รบกวนคนที่รู้ให้ inbox มาบอกตนด้วย ยืนยันว่ายังเป็นห่วงเสมอไม่อยากทำร้ายอีกฝ่ายจากใจอย่างที่พูดไป ความบริสุทธิ์ใจ ความปรารถนาดีจากใจจริง ความรักและสิ่งดีสิ่งดีที่มอบให้ยังคงเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง ที่ยังเป็นห่วงเพราะอีกฝ่ายก็ได้ให้สิ่งที่มีค่าและสำคัญที่สุดกับตน นั่นคือรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในเวลาสามเดือนที่อยู่ด้วยกันมานั่นคือบุญคุณที่อีกฝ่ายมีต่อตน ไม่ได้อยากทำร้ายแต่อีกฝ่ายทำร้ายตนและครอบครัว จึงจำเป็นต้องตอบโต้และปกป้องตัวเองและครอบครัวเช่นกัน ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าใครกันแน่เป็นคนถูกกระทำที่ไม่พูดแล้วถูกด่าตลอดแต่ไม่ชี้แจงให้ชัดเจนเพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายหมดอนาคต ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตนไม่เคยเป็นคนก่อไม่เคยเป็นคนเริ่มพร้อมกับขอโทษเสกหากตนต้องไป กานต์บอกว่าทุกครั้งที่ตนอาการกำเริบแล้วอีกฝ่ายต้องมารองรับอารมณ์ของตน เมื่อตนรู้ตัวก็สำนึกผิดเดินไปไหว้แล้วกราบขอโทษอีกฝ่ายทุกครั้ง ตนไม่มีอะไรซับซ้อน ยอมรับที่เสียใจเพราะอีกฝ่ายบอกจะเข้ามาดูแลสามารถทำให้หายได้แน่นอน แต่สิ่งที่ต้องการไม่ใช่ดูแลแต่ได้เป็นเทพบุตรของ เอฟ ซี ทั่วประเทศ ทุกครั้งที่อาการกำเริบอีกฝ่ายจะรีบเข้ามาให้กำลังใจนวดหัวนวดขมับและตนก็หาย ทุกครั้งที่ตนเหวี่ยงวินอาละวาดแต่อีกฝ่ายก็ไม่โกรธและยังเข้าใจพูดคุยให้แง่คิดดีๆทนได้มาตลอดแต่ล่าสุดกลับทนไม่ได้แล้วจนถึงต้องมาใส่ร้ายกัน ทำไมไม่คิดว่าต้นเรื่องเกิดจากการกระทำที่อำมหิตของตัวเอง การที่เอาผู้ป่วยคนนี้ที่ป่วยสาหัสไปทำคอนเทนต์ ซึ่งตนก็ยินดีและยังบอกว่าตนก็ไม่ต่างอะไรกับแบงค์เลสเตอร์ การโพสต์ต่อว่าความผิดครั้งนั้นของเขามันรุนแรง ความเสียใจ ความผิดหวัง ความโกรธโหมกระหน่ำฆ่ากันยังรู้สึกดีกว่ายิ่งรู้ว่าเราไม่สบายอำมหิตผิดมนุษย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสันดานของกูขึ้นอยู่กับความเหี้ยของมึง เมื่อความจริงเปิดเผยมีแต่น้ำตาแห่งความผิดหวังสับสน ทำร้ายกันได้ไง อย่าทำร้ายกัน โดนแทงข้างหลังจนพรุนหมดแล้ว การโพสต์ต่ออีกว่าเธอรู้ดีแต่มันต้องไม่ใช่เธอขอนะอย่าเป็นเธออย่าเป็นพ่อลิงนะเพราะเราตายแน่นอนก่อนหน้านี้ สองถึงสาม วันพ่อลิงเพิ่งพูดเพิ่งสัญญาว่าพ่อลิงอยู่นี่ไม่ต้องกลัวนะพ่อลิงจะไม่ไปไหนพ่อลิงรักลูกลิงพ่อลิงจะอยู่นี่ถ้าพ่อลิงไม่รักลูกลิงแล้วพ่อลิงจะอยู่ทำไม อีกฝ่ายสัญญาและพูดเองทั้งหมดพร้อมกอดตนเอาไว้ประมาณหนึ่งชอ มอม้า และครั้งนี้ที่อาการการกำเริบและเป็นหนักเพราะการหักหลัง ลูกลิงไม่คิดว่าพ่อลิงจะทำได้ลงคอ ไม่เคยมีความจริงให้มันก็เลยพัง การจะเรียกร้องค่าเสียหายคนละ ห้าสิบ ล้านบาทมีการฟ้องร้องพอ รอเรือ บอคอมพิวเตอร์นำข้อมูลเท็จขึ้นสู่ระบบคอมพิวเตอร์สองคดีได้แก่คดีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคดีเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟ้องเรียกค่าเสียหายในนามของศิลปิน บริษัท Luster Entertainment ซึ่งแบ่งเป็นงานคอนเสิร์ตที่แจ้งศิลปินทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้เกือบ หกสิบ งานทางศิลปินรับทราบล่วงหน้าและมีการลงบันทึกคิวของตัวเองลงเล่มเรียบร้อยหมด และเป็นงานที่ทำสัญญาไปหมดแล้ว เจ้าภาพได้จ่ายเงินแล้ว ในกรณีที่คุณพูดว่าไม่ได้เซ็นสัญญาและเป็นการจ้างแบบเป็นรายครั้งไป ขออธิบายให้ทุกคนเป็นพยานและรับทราบโดยทั่วกันว่า ตอนนี้ได้แจ้งงานล่วงหน้าให้กับศิลปิน บิ๊กทองภูมิทั้งหมดประมาณเกือบ หกสิบ งานศิลปินรับทราบและลงนามบันทึกคิวของตัวเองลงเล่มรับรู้แล้วเป็นลายมือของอีกฝ่ายทั้งหมด ที่อีกฝ่ายพูดว่าเป็นการทำงานร่วมบริษัทจ่ายงานให้เป็นรายครั้งและจบไป แต่ยังไม่จบเพราะฉะนั้นศิลปินต้องมาเคลียร์ปัญหาที่ทิ้งไว้ให้ทางค่ายให้เรียบร้อยแต่โดยดี ตามที่พิมพ์แถลงการของอีกฝ่ายณตอนนี้ศิลปินไม่ไปแสดงคอนเสิร์ตตามคิวที่แจ้งไปแล้วทั้งหมด ห้า งานซึ่งเกิดความเสียหายใหญ่หลวงต่อบริษัท แต่ละงานสำคัญและงานใหญ่เช่นเฟสติวัลต่างๆ โทษขอองค์การไม่ไปแสดงตามที่ทางบริษัทจ่ายงานให้ คือต้องจ่ายค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน สิบ เท่าของค่าจ้างต่อหนึ่งงาน และต้องจ่ายค่าปรับตามที่เจ้าภาพกำหนด เทงานของบริษัทเกือบ หกสิบ งาน ซึ่งงานส่วนใหญ่ทั้งหมดจะขายเป็นแพ็คกับวงที่อยู่ในสังกัด ซึ่งราคาจ้างงานต่อหนึ่งงานจะเริ่มต้นที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทถึง ห้าแสนห้าหมื่น บาท ในส่วนของเรื่องความไม่ปลอดภัยที่มีคนไปตัดกุญแจ การตัดกุญแจครั้งนั้นอีกฝ่ายได้ทำคลิปออกมาบอกทุกคนแล้วไม่เห็นจะมีความกลัวยังหัวเราะสนุกสนานถือเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เพราะทำให้การถูกกล่าวหาว่าทำร้ายอีกฝ่าย ทำให้คนคนเกลียดชังตน การบอกว่าตนนั้นก็เป็นบุคคลสาธารณะที่ทุกคนรู้จัก ตัวการมีมูลค่าพอสมควรค่าเสียหายที่พึงเรียกได้ก็ย่อมสูงตามมูลค่าของตัวการ การคาดว่าจะเรียกค่าเสียหาย สิบ ล้าน และเป็นคดีอาญาหรืออาจเข้าข่ายพอ รอเรือ บอ คอมพิวเตอร์วันนี้การจะปรึกษาทนาย การย้ำว่าศิลปินต้องปฏิบัติตามระเบียบรักษาตนให้แข็งแรงอยู่ในสภาพที่พร้อมเล่นดนตรีและขับร้องถ้าขาดคุณสมบัติบริษัทมีสิทธิยกเลิกสัญญาทันทีโดยไม่ต้องจ่ายค่าตอบแทนและสิทธิเรียกค่าเสียหายรวมถึงค่าปรับต่างๆที่ทำให้เกิดผลเสียหายต่อบริษัทอื่นๆอันพึงมีจากศิลปินได้อีก การยังโพสต์ข้อความต่อว่าพ่อลิงคะทำไมเวลาพ่อลิงถ่ายรูปทำไมตาของพ่อลิงดูใจดีจังลูกลิงชอบพ่อลิงใจดีพ่อลิงถ่ายรูปให้หน่อยอยากขึ้นชิงช้าสวรรค์พ่อลิงร้ายมากเลยปักหมุดรูปนี้อันแรกเฉยเลยมาเล่น ติ๊กต็อก ลูกลิงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแถมเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปคู่กันอีกต่างหาก มันผ่านไปแล้วลูกลิงเอ้ยหัดโตได้แล้วเลิกเป็นลูกลิงน้อยได้แล้ว พ่อลิงเขาไม่หนีไปไหนด้วยแล้ว หัดยอมรับความจริงได้แล้วเลิกรอคอยให้พ่อลิงมาปกป้องดูแล เข้มแข็งได้แล้วไอ้ลูกลิงบ้า พ่อลิงเขาเหนื่อยมากแล้วเลิกวุ่นวายกับเขาสักทีแล้วลูกลิงก็ก้มหน้าน้ำตาไหลเดินกลับเข้าป่าไปแต่เพียงลำพัง